สวัสดีครับ วันนี้ก็ เรียนปลูกทุเรียนมือใหม่ครับ ผมก็หัดปลูก แต่ว่าก็มี เทคนิค จากการ <coughs> เรียนรู้จาก YouTube บ้าง จากหนังสือบ้าง จาก เพจต่างๆบ้างนะครับ ก็คือ ทุเรียนถึงต้นเล็กก็ ตอน ไปซื้อคนขายบอกรากไม่ขดไม่ขดนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้โทษคนขายนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในคนขายก็อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าคือเรามาปลูก เราก็ ต้อง ดูนะครับ นี่ คนขายบอกว่าทุเรียนยังไม่ถึงปี มันอาจจะ ไม่ถึงปีจริง แต่ว่าความสมบูรณ์มันอาจจะมีมากก็เลย ทำให้รากมัน ยาวแล้วก็ มันขดนะครับ นี่ผมก็เลย ที่แรกก็ ไม่อยากจะแกะหรอก ก็เห็นว่าคนขับไอ้คนขายว่า มันไม่ขดไม่ขด นะครับ ก็เลยลองเคลียร์เคลียร์ดูห้าสิบต้นนะครับวันนี้ปลูก ก็ ลองเคลียร์เคลียร์ดู มันก็ทุกต้นเกือบทุกต้นเลย มันก็มีขดแบบนี้ ครับ มันก็มีขดแบบนี้เกือบทุกต้นเลย ก็ ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่า มันจะไม่โต อันนี้เราตัดเลย ไม่ต้องไปกลัวมันตาย ตายก็ค่อยปลูกใหม่นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำไง ก็ตาย ตายก็ปลูกใหม่ครับ มันไม่ตายก็ แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าไม่ตัดมันไม่ตาย แต่มันก็ไม่โตนะครับ ก็เลย แกะๆตัดออกนะครับ ก็ผมก็อัดปลูกนี่ครับ ห้าสิบต้น สี่ไร่ ร้อย ร้อยต้น แต่ว่าก็คือวันนี้ปลูกห้าสิบต้นก่อน ปลูกทีเดียวไม่ไหว เหนื่อยนะครับ มีงานทำงานประจำด้วย แล้วก็วันนี้ก็ลาพักร้อนมาปลูก ให้น้องชายมาช่วยขุดหลุม แล้วก็กลับไปแล้ว ก็เหลือคนเดียว นะครับ ก็ทยอยทำเรื่อยๆนะครับ เผื่อไว้ ตอนเกษียณจะได้มาอยู่ในสวนทุเรียน นะครับ เอ่อ ยังไงก็มีคำติชมหรือว่าแนะนำยังไงก็ยินดีรับฟังนะครับผม เอ่อ อันนี้ก็ ปลูกก็ปลูกง่ายๆครับ ไม่ได้ อะไรมากมาย หลุมก็ไม่ขุด ขุดนิดเดียว แค่ ให้โคนมัน นั่นนะครับ ขุดนิดเดียว ไม่ ไม่ขุดเยอะ ก็ ขุดแล้วก็กบเลย นะครับ ขุดนิดเดียวนะครับ ก็ กดกบเลย เดี๋ยวก็ อันนี้ขุด นะครับขุดนิดเดียว ไม่ต้องให้มันปิดข้างบน มัน เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก เห็น ก็บอกนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันหายใจออกหรือไม่ออกแต่ว่า ตามสูตรต่างๆก็บอกว่า ห้ามไปปิดมันเดี๋ยวมันหายใจไม่ออก ซึ่งสงสัย มันก็ไม่หายใจไม่ออกจริงๆหลายท่านบอกแบบนี้ นะครับก็เสร็จ แค่นี้เราก็ รดน้ำ นะครับรดเอ่อ อะไรปิดๆไว้จำชื่อไม่ได้ เร่งรากแล้วก็ปรับสภาพดินนะครับ เร่งรากปรับสภาพดินแล้วก็ ก่อนจะปลูกเมื่อกี้ผมก็ ราดกันเชื้อรา ไปทีนึงแล้วครับแล้วก็พอราดกันเชื้อราเสร็จก็ปลูกปลูกก็ ก็เอา ไอ้อะไรปิดๆเนี้ยจำชื่อไม่ได้ นะครับแล้วก็ รดอีกทีนึงเดี๋ยวก็ ปลูกให้เสร็จก่อนครับเหลือไม่กี่ต้นแล้วก็เดี๋ยวทำหลักปัก เอาไม้มาค้ำยันปลูกไว้ ไม่ให้มัน โดนลมนะครับเผื่อโดนลมกระชากลมพัดมันจะได้ไม่แกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวรากมันจะขาด นะครับอ๋อข้อ ข้อนี้ก็เสร็จไปต้นหนึ่งครับขอบคุณครับ